สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Kroonu Muaythai ก็มาอยู่ด้านหน้าของค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า Kroonu นั้นมีนัดที่จะสัมภาษณ์กับอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยของเรา อยากจะบอกว่าพยักหน้ารอ หรือว่าพยักหน้าขลึมก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> อดีตนะครับเป็นนักมวยรูปหล่อ แต่ตอนนี้เป็นเสือแก่ เสือเฒ่าอันตราย ยังคงมีด้วยกรงเล็บเขี้ยวเล็บอยู่หรือเปล่า
Okay.
วันนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Kroonu Muaythai ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Kroonu อยู่ข้างๆกับไอดอลนักมวยในดวงใจของ Kroonu Muaythai ในตอนนี้เลย สุภาพบุรุษสุดหล่อข้างๆนี้นั่นก็คือพี่โอศิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์ก่อนที่เราทุกคนนั้นจะติดตามชีวิตของเขา เดี๋ยวเราจะให้เขานั้นแนะนำตัวกันสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่โอครับ
Okay.
สวัสดีครับ ผมศิริมงคล สิงห์วังชาครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้สิงห์วังชาแล้วนะครับผม
อ๋อตอนนี้เป็นศิริมงคลสิงห์วังชาแล้ว
ครับผม
พี่โอครับ Kroonu Muaythai เนี่ยมาสัมภาษณ์ที่นี่เป็นครั้งแรก
ครับ
อยากจะให้พี่โอนั้นพูดถึงค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์สักนิดนึงครับ
อ๋อค่ายนี้ ตั้งแต่ผมจำความได้ครับ ก็มีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่อยู่ที่คลองสี่แล้วก็เราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเกือบ สิบกว่าปีแล้ว
ก็หมายความว่าพี่โอเนี่ย มีค่ายมวยเป็นของตัวเองตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่จำความได้ครับ
ตั้งแต่จำความได้เลย
ครับ
คุณนุเนี่ยเคยเข้าไปค้นหาประวัติชีวิตพี่โอในวิกิพีเดีย
ครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าเลิกแรกเดิมทีเนี่ยพี่โอไม่ชื่นชอบกีฬามวยเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ไม่เคยชอบเลยครับชอบฟุตบอลครับ
ชอบฟุตบอลอ่า
ใช่ครับ แต่ว่าด้วยความที่พ่อมีค่ายมวย
อืม
กลัวลูกจะเป็นกระเทยหรือเปล่าก็เลยจับมาต่อยมวย
อันนี้ <laughs> เห็นหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับแสดงว่ากลัวเนาะกลัวว่าจะแบบโตมาจะเป็นกระตุ้งกระติ้งจะเป็นกระเทย
แต่จริงๆพ่อเนี่ย อ่าให้ซ้อมไว้ป้องกันตัวครับ
อ่าคุณพ่อซ้อมไว้ให้ป้องกันตัวเอาละนี่ก็คือจุดกำเนิดแรกเริ่มเดิมทีเลยนะเพราะว่า
ครับ
Okay.
มาจากความไม่ชอบ กีฬาที่ชอบเนี่ยนอกจากมวยก็คือฟุตบอล
ครับผม
เอาละคราวนี้สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้จุดกำเนิดในการที่มาชกมวยครั้งแรกของพี่โอศิริมงคลพี่โอครับครั้งแรกในชีวิตการชกมวยชกที่ไหนครับผม
อ่าที่คลองแปดนะครับ คือจำได้เลยผมเนี่ย ไม่ชอบมวยและย่าก็ไม่ให้ต่อยมวยด้วยเป็นลูกอยากหลานรัก
หลานรักของคุณย่าเลย
แต่คุณพ่อเนี่ยแอบไปเปรียบไว้ งานมาแอบไปเปรียบไว้แอบไปเปรียบไว้ให้เราไปต่อย
อืม
อ่า พอถึงวันต่อยก็เหมือนกับเที่ยวงานวัดแล้วก็
ครับ
จับเราต่อย
แล้วก็ดันตูดเราขึ้นไปโต๊ะเลยนะโอ้โหคุณพ่อนี่แยบยลจริงๆ
แล้วก็บอกอ่า ครับคือเรา แยบยลมากคือเรานี่แบบโอ้โห จะเป็นไข้เอานะครับจากห้ายกเลยเหลือแค่สามยก
อ่า
<laughs> ขอร้องเหลือสาม
น้องๆหนูๆจำเอาไว้นะครับกติกาการชกมวยไทยเบื้องต้นนั้นกำหนดการชกห้ายก
ครับผม
แต่ว่าเนื่องด้วยพี่โอนั้นไม่รู้มาก่อนนะครับว่าคุณพ่อนั้นจับดันตูดขึ้นไปบน
Okay.
คือเขาไปเปรียบให้ก่อนแล้วครับแอบไปเปรียบ
เวที ไปแอบไปเปรียบชกมวยให้ต่างหาก
ครับ
จากห้ายกก็เลยขอลดมาเหลือสามยก
ครับ
ผลการแข่งขันในวันนั้นพี่โอจำได้ไหม
จำได้เลยครับ ด้วยความที่เรากลัวหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วเราก็เก่ง เราเตะจนเขาเข้าไม่ติดเลยครับ
โอ้
กับโอ้โหชนะลงมา
นี่โอ้โห จากความกลัวกลัวว่าเขาจะต่อยเรากลัวเขาจะเตะเรา
เรา
กลายเป็นเราไล่เตะเขาเลย
Okay.
เราที่เตะไม่หยุดถอยจะเตะด้วยครับ
เพราะฉะนั้นครั้งแรกก็
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนสามยกไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นตบมือสิครับจะรออะไร
ใช่
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆก็ถือว่าเป็นไฟต์แรกในชีวิตเลย
ครับผมผมเนี่ยนะไม่ซ้อมมวยนะพ่อนี่นะจับต้องซ้อมนะวันไหนนะผมเนี่ยร้องไห้เลยวันไหนยิ่งร้องยิ่งซ้อมหนักเราต้องฝึกซ้อมโอ้เข็นมากครับคุณพ่อนี่เข็นแบบไม่มีเมื่อก่อนไม่มีเป้าให้กระสอบเอาหมอนมาล่อให้ลูก
เออ โอ้โหสุดยอดจริงๆตอนเป็นเด็กเนี่ยต่อยมวยไปได้อีกหลายครั้งไหมครับ
โหดมากคุณพ่อ โอ้โหก็ประมาณ หกสิบกว่าครั้งแล้วจนได้แชมป์ของเวทีมวยรังสิตเลยนะครับรุ่นร้อยห้าปอนด์ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ที่มวยไทยรังสิตเพราะฉะนั้นตบมือสิครับจะรออะไร
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเรียกได้ว่าตอนนั้นนะเป็นยอดไอแอคแห่งเมืองรังสิตของเราเลยนะครับ
ใช่
เอาล่ะทีนี้คุณนุขออนุญาตสอบถามสักนิดนึงพี่โอเริ่มต้นจากการต่อยมวยไทย
ครับ
แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรไหมครับที่มันเปลี่ยนแปลงจากการต่อยมวยไทยทำให้พี่โอเป็นพี่โอศิริมงคลจนถึงทุกวันนี้ครับ
Okay.
คือตอนนั้นผมก็ต่อยสมัครเล่นให้โรงเรียนนะครับพอดีผมไปคัด อ่าเยาวชนแล้วของกรมสามัญ ไปชนะมาครับแล้วทางอ่าตอนนั้นมีอ่าทางเช้าอ่ามวยดาวรุ่งมุกทางช้างเผือกครับไปเพื่อโอลิมปิกของพลโทเชษฐาฐานะโแล้วเราก็ได้ไปอยู่ในจุดนั้นครับก็เลย ได้ย้ายเข้าอยู่ในกองทัพภาคที่หนึ่ง
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของพี่โอครั้งใหญ่เลย
ใช่ครับ
ในยุคสมัยนั้นเนี่ยตอนพี่โอซ้อมมวยสากลสมัครเล่นนี่มีใครบ้างครับที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่น
อ๋อ อ่าเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นรุ่นอ่าพี่วิชัยขันโพสมรักพี่สมรสแล้วก็พี่เจริญทองพี่อาคมรุ่น
อ๋อ
ใหญ่ๆนะแต่ละ
โอ้มีแต่รุ่นใหญ่หมดเลยแต่เราเป็นเด็กน้อยเด็กหนุ่มคนเดียวในกลุ่มเลย
ใช่ครับ เด็กหนุ่ม ครับผม
โอ้ที่อยู่ในโครงการช้างเผือกโดยพลโท
ครับ เชษฐาฐานะ
เชษฐาฐานะจาโรในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ถามสักนิดนึงในการซ้อมมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยพี่โอซ้อมไปจนถึงมีรายการแล้วต่อยชกหรือว่ามีอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับผม ผมจะ ประมาณเกือบปีนะผมมีรายการไปต่อยที่ มาเลเซียนะครับอ่าแต่ตอนนั้นอ่ะเราต่อยมวย เพื่อหาเลี้ยง ครอบครัวด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราไปต่อยสมัครเล่นมันมันได้เงินอ่าแค่เบี้ยเลี้ยงไงครับ
อืม
ก็เลยบอกทางคุณพ่อว่าจะเอายังไงดี
อืม อืม
คุณพ่อตัดสินใจ ให้หนีไปต่อยมวยสากลอาชีพเพื่อจะไม่ต้องต่อยสมัครเล่น
อันนี้ก็เป็นเพราะคุณพ่ออีกแล้ว
เป็นเพราะคุณพ่อ
พี่โอเล่าให้ฟังหน่อยครับสำหรับการต่อยมวยสากลอาชีพครั้งแรกครับ
จริงๆคุณพ่อเนี่ยเขาไปปรึกษากับเฮียชุน
ครับ
เกียรติเพชรนะแล้วก็ปรึกษาคุณสิงห์
อืม
ว่าจะทำยังไงดี พอดีปุ๊บเขามีอ่ามวยสร้างอยู่ตัวฤทธิชัยเกตประพัฒน์ อันนี้ก็กำลังสร้างแล้วก็เอาเราเป็นคู่อุ่นเครื่องให้ฤทธิชัย
อ่า
จับพลัดจับผลูโอ้โหพ่อนี่ซ้อมหนักมากไฟเนี่ยยังไงผมก็ไม่ต่อยแล้วมวยสากลนะ
จะหนีแล้วจะหนี
เลิกต่อยแน่นอนเอาโอ้โหร้องไห้ทุกวัน
เออ
กลับไปชนะเนาะเอ้ยชนะคะแนนเขามา
จากมวยที่เอาไปชก
เป็นคู่อุ่นเครื่อง
เป็นคู่อุ่นเครื่องให้เขา
เป็นอุ่นเครื่องให้เขา
ดันไปฉายแววเอาชนะคะแนนเขาได้อีก
ไปชนะ ไป โอ้โหคนนี้คุณศักดิ์สมภพหันมาสร้างเราแทนเลย ตอนนี้ก็ต้องจับพระจับผูเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปอยู่สอจิรดา
เอา โอ้คราวนี้แหละจากที่ซ้อมมวยในค่ายสิงห์มนศักดิ์หรือว่า
ก็หนีจากพ่อไปได้หน่อย
หนีจากคุณพ่อไป ไปซ้อมมวยที่ค่าย
สอจิรดาครับอันนั้นก็
สอจิตรดา
อ่ามีมีแล้วก็มีพี่สมานอยู่ด้วยตอนนั้นพี่สมานสาธุรันก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
อ๋อพี่สมานสอจตุรงค์ของเรา
ใช่ครับแล้วก็มีพวกอ่าพี่ดาวใหม่พี่สดก็มาบ้างพี่นภา
อืมพี่จิ๋วพี่จิ๋ว
นะครับก็มาใช่พี่จิ๋วนะครับก็ไปซ้อมอยู่สอจิรดาก็โอเคครับด้วยเบสิกของชาญครับโค้ชใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเขาเป็นมวยที่อ่ะมีการเทคนิคเขาเป็นเป็นรุ่นแรกที่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาด้วยมันโอเคตรงที่ว่าเราได้เบสิกและเรารู้อะไรเยอะแต่ซ้อมกับคุณพ่อเนี่ยมันเป็นมวยไทยใช่ไหมครับมันก็ซ้อมแบบหนักๆเป็นมวยไทยครับ
อืม อ่า อ่าซ้อมแบบสไตล์ไทยๆเรานี่แหละ
ใช่แต่ทางนู้นอ่ะพอเราอ่าละสมมติเราคนไทยนะมวยไทยพอเราเริ่มร่างกายไม่ไหวแต่เขาก็จะต้องซ้อมซ้อมต่อไปดันทุรังอยู่ยังอยู่ใช่ไหมแต่ที่นู่นเขารู้ว่าร่างกายไม่ไหวเขาหยุดเลยเพื่อให้เราพัก
อ๋อข้อดีเลยครับของการที่ไปซ้อมที่ค่ายมวยสอจิตรดาก็คือเป็นยุคแรกๆในการที่เอาวิทยาศาสตร์
การกีฬาเข้ามาช่วย
การกีฬาเข้ามาช่วยเอาไปซ้อมมวยที่ค่ายสอจิตรดาหลังจากที่ชกชนะครั้งแรกในชีวิตในการชกมวยอาชีพแล้วชกไปอีกกี่ไฟท์ครับพี่สิริมงคล
อีกอ่า แปดไฟนะครับพอไฟที่เก้าปุ๊บ มีสถาบัน ดับเบิลยู วี ยู ขึ้นมา
อืม
ทางสมาคมก็ให้ชิงเลย
ผลการแข่งขันวันนั้นเป็นยังไงครับ
อ่าร้อยสิบห้าปอนด์ครับโอ้โห ชนะคะแนนครับ เกือบแย่ครับโดนหมัดเกือบหล่นแต่เราก็กลับมาได้นับเหมือนกันครับแล้วก็ชนะครั้งแรก
โอ้เป็นเป็นการชกครั้งแรกในชีวิตในการชิงแชมป์
ชิงแชมป์ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครั้งแรกชนะคะแนนเพราะฉะนั้นตบมือสิครับจะรออะไร
ครับผม แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ครับอ่าได้แชมป์อายุน้อยที่สุดนะตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ด
ที่สำคัญในเข็มขัดมวยโลก ดับเบิลยู บี ยู record เอาไว้เลยว่าเป็นแชมป์โลกที่มีอายุน้อยที่สุดเพราะตอนนั้นพี่โอนั้นอายุประมาณ
อายุ ที่สุดครับผม สิบเจ็ดปีนะครับ
โอ้โหตบมืออีกสักครั้งสิครับจะรออะไร
ผลสุดท้ายไม่ได้ป้องกันครับสละครับเพื่อไปชิงหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ยู ครับก็ไปชนะ
อ่ะ
แล้วก็ป้องกันไฟหนึ่งแล้วก็ ด้วยทาง สภามวยโลกที่คุณสะสมภพเขาเป็นประธานของเอเชียอยู่นะครับ
ครับ
เป็นสถาบันอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหม
อืม
เราก็ต้อง ขยายเพื่อจะไปชิงอันนั้นก็ไปตัดเชือกกับพี่เขาใหญ่มหาสารคาม
อ
ที่จะนอนตักืเวเวใช่ไหมเขาเป็นอันดับหนึ่งอ่า
ม ถนอมศักดิ์สิทธิ์โบเบ
ใช่ครับไปตัดเชือกกันที่เจ็ดเราชนะเราก็มีโอกาสได้ชิงของ ดับเบิลยู บี ซี
อืม
ครับผม ก็ไปชิงที่พิษณุโลกนะครับจำได้ พลิกล็อกครับชนะน็อกยกห้าแบบไม่คาดฝันไม่มีใครเชื่อว่าเราจะ
โอ้โหตบมือสิครับจะรออะไร อันนี้ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักสถาบันใหญ่เลยนะ
อ่าอันนี้ที่สถาบันหลักเลยครับแล้วก็ได้ตอนอายุสิบ สิบแปดปีคือก็อายุเด็กที่สุด ของโลก
ก็ถือว่าเป็น record อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
สำหรับแชมเปี้ยนโลกที่มีอายุน้อย
ครับที่จะเป็นสถาบันหลักเลยที่อายุน้อย
ของสถาบันหลัก ดับเบิลยู บี ซี
ครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับน้องๆดูดูเอาไว้นะครับชีวิตในการเป็นนักมวยมันบางทีโชคกับวาสนาก็มาด้วยกัน
ทั้งๆที่เราไม่ชอบนะครับ แต่มันอยู่ที่เรา
<laughs>
ตั้งใจหรือเปล่าถ้าเราตั้งใจเราทำมันได้แน่นอน
น่าจำไว้เลยนะครับมีความตั้งใจมีความสำเร็จทำได้แน่นอน
ป้องกันได้อีกสามไฟนะครับพอไฟที่สี่ เนื่องจากอันเนี้ยผม แบบว่าผมจะขอสละแล้วเนื่องจากผมทำน้ำหนักไม่ไหว
อืม
อ่าน่าจะลดมาประมาณสิบห้าสิบหกโล
โอ้โห
โอ้โหแล้วก็แต่ว่าคุณผู้ชายขอไว้ขออีกไฟหนึ่ง
อืม
ถ้าไปต่อยญี่ปุ่นเสร็จก็จะสละให้ขึ้นไปชิง
อืม
แต่เราก็ไปต่อยแล้วด้วยสภาพที่ญี่ปุ่นเขารู้ว่าเรา ลดน้ำหนักเยอะเขาก็ให้ไปหน้าหนาว
อ
โอ้ลดน้ำหนัก
ื ม หน้าหนาวก็ลดน้ำหนักยากมากลำบากมาก
ยากมาก อาทิตย์หนึ่งนะครับไม่ได้กินข้าวเลยครับไปถึงญี่ปุ่น
อ่า
ต้องคุมเช้าหน้าอดอาหารเนี่ยจนน้ำหนักได้
อืม ก็คือว่าข้าวไม่ได้กินกินแต่มาม่าอย่างเดียว
ไม่ได้กินอะไรเลยครับไม่ได้กินอะไร
<laughs> มาม่าก็ไม่ได้กินอีกโอ้โห
นะครับแล้วทำให้เรา เสียเข็มขัดแชมป์
เอาละครับ
ญี่ปุ่น
นี่คือเรียกได้ว่า เป็นประเด็นหลักเลยเพราะว่าการที่เราเป็นแชมป์อยู่เนี่ยการป้องกันแชมป์มันถือว่ายากที่สุดแล้ว
ครับ จริงๆแล้ว มัน ไอ้แพ้ครั้งนี้ผมไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าไอ้การที่เขาบอกว่า เขามองว่าเรายังเด็กแล้วเราก็เก่งเก่งแต่เรามาแพ้เขาหาว่าเราเอาแชมป์ไปขายแต่เราล้มมวยอย่างเงี้ยมันเสียใจมากกว่านะ
อื
ผมนี่ถึงกับจะเลิกมวยเลยนะครับ
ม โอ้โห
กลับมาบวชเลยครับแบบเสียใจมาก
อันนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวดในหัวใจนักมวยทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเรามีปัญหาในการลดน้ำหนักลดเยอะ
เจ็บปวดมาก ใช่ครับ
และเราก็ยังเป็นมวยที่เรียกได้ว่าเป็นเด็กวัยรุ่น
ใช่ครับ
ก็มีคนหลายคนรวมถึงแฟนมวยที่อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
ดูถูกเรา
หาว่าเรา
หาว่าเรานั้น
เอาเข็มขัดไปขาย
เอาเข็มขัดไปขายโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเป็น
ผมถึงจะจะเลิกมวยเลยขอบวชเลยนะครับ
โอ้โห
ต้องบวชเลยครับกลับ
แสดงว่าอันนี้มันเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของพี่โอในครั้งนั้นเลย
ครับ เจ็บปวดมากเลยครับผม ผมก็เลยบวชใช่ไหมครับพอบวชปุ๊บเอาละคราวนี้ พ่อเอาไปแล้ว อเมริกาต่อยอีกแล้ว
มีแล้ว ในวัดก็ไม่เว้นนะคุณพ่อนะโอ้โห
ได้ครบสิบห้าวันแล้วก็บอกว่าแต่ผู้ชายเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเราไม่ล้มเราทำได้
อ่า อ่า
เราก็ ก็ต้องศึกมาต่ออีกแต่อันนี้เลื่อนเป็นถึงร้อยสามสิบปอนด์
โอ้โห ผลการชกเป็นยังไงมั่งในครั้งแรกที่กลับมาชกในครั้งนั้นครับ
ก็ชนะครับก็ทำร่างกายมาแล้วก็ชนะชนะน็อกก็อ้าวตอนนี้ก็อยู่ในแผนการสร้างมาเรื่อยๆเลย
อืม
ก็จนขึ้นอันดับหนึ่งเพื่อที่จะชิงอ่าแล้วผมก็มีโอกาสได้ชิงผมอยู่เบอร์หนึ่งครับผมได้ชิงกับฟลอยด์เมย์เวเทอร์
ชิงกับฟลอยด์เมย์เวเทอร์ซึ่งคนไทยทั้งประเทศไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
ครับ แล้วก็วาสนาผมไม่ได้เจอครับฟลอยด์สละแชมป์ไป
อ้าว
ผมก็เลยก็ไปชิงแชมป์ว่าง กับญี่ปุ่นเคนโกะนากาชิมะ
เอา
แล้วก็ได้แชมป์เส้นที่สองมาครับที่ประเทศญี่ปุ่น
ย โอ้ย
ไม่มีใครเชื่อนะครับ ตัวผมเองยังไม่เชื่อเลยว่าจะชนะน็อกในยกที่สองได้แชมป์มาครับ
ตบมือสิครับจะรออะไร ที่สำคัญตัวของพี่โอศิริมงคลเองก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
เพราะว่าเขาอะรู้เลยนะครับเขาอะไปซ้อมที่คิวบาเลยเพื่อจะครบยกเพื่อยังไงเขาก็ชนะนอนแน่นอน basic เนี่ยเขาเอา
อ่าอ่าฮะ
basic
อ่า
ไปซ้อมที่คิวบา
เขาหมายถึงตัวนักมวยญี่ปุ่นลงทุนไปซ้อมที่ประเทศคิวบา
ครับ ใช่แล้วก็เขามีค่ายมวยเหมือนกันผมก็มีค่ายมวย
อืม
ก็คราวนี้ล้มกันเลยนะครับไทยแพ้ยุบค่ายกันเลย
โอ้โห
หมัดเครื่องควายเลยหมัดขวาลูกนี้เขามวยซ้ายด้วย
อ่าเราเราซ้ายกับขวาต่อยกัน
พอดี ใช่ครับเหวี่ยงเข้าไป สามนับเลยครับจนกรรมการจับ
ในยกที่สอง
ในยกที่สอง
เพราะฉะนั้นตบมือสิครับจะรออะไร
ป้องกันที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ครับกับนักมวยเกาหลีนะครับแล้วก็ชนะแล้วก็ ไฟบังคับเลยนะครับ ไปเจอกับเฮซุสชาเวสที่อเมริกานะครับไฟนี้ครับตกลงไว้ถ้าใครชนะได้ไปเจออีริกโมราเลสค่าตัวนี้ล้านเหรียญแน่นอน
โอ้โหเป็นเพราะว่าอีริกโมราเลสเป็นนักมวยซุปเปอร์สตาร์ในตอนนั้นเลยนะ
เรา ซุปเปอร์สตาร์ใช่ครับผม เราก็พลาดท่านะครับไปพ่ายแพ้ไปผลสุดท้ายเฮซุสชาเวสก็ไปต่อยแทนเรา
อืม นั่นก็คือแชมป์เข็มขัดรุ่น ห
ร้อยสามสิบปอนด์
นึ่งร้อยสามสิบปอนด์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่แพ้เฮซุสชาเวสมาพี่โอยังต่อยมวยอีกไหม
ตอนแรกก็ว่าจะเลิก
ตอนแรกก็จะเลิกอีกแล้ว
เลิกจริงๆเลยแบบนี้ก็ไปไปไปเล่นหนังไปเล่นอะไร
เอออ่า
จนคุณนฤทธิ์สิงห์วังชามาซื้อกลับ
อ๋อ
คราวนี้ก็มาซ้อมอยู่บ้านอ่ะก็สบายเลยซ้อมอยู่บ้านแล้วแต่เรา
สบายเลยครับ
เข้าทางเลยก็ ก็มาต่อยในรุ่นร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ
ขยับรุ่นมาหน่อยแล้วจากร้อยสามสิบเป็นร้อยสามสิบห้า
ขยับรุ่นไปอีก ก็อุ่นเครื่องจน จะขึ้นอันดับหนึ่งเพื่อจะชิงก็ไปตัดเชือกกับไมเคิลคลาร์กมวยผลดองกินนะครับถ้าชนะก็มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกแน่นอน
หมายความว่าพี่โอเนี่ยจะต้องไปต่อยกับไมเคิลคลาร์กโปรโมเตอร์ดอนคิงเป็นผู้จัด
ใช่ครับ
หมายความว่าไปต่อยที่สหรัฐอเมริกาเลย
ใช่ใช่ครับ
การชกในวันนั้นพี่โอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ลำบากครับเขาเป็นมวยของดอนคิงด้วยแล้วก็ เก่งมากฝีมือดีจัดจ้านเลยแต่ด้วยความที่เราแบบ ซ้อมไม่ดีมากแล้วเราก็ ต่อยจน เสียอาการแล้วก็สุดท้ายชนะน็อกในยกที่เจ็ดเรามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกแน่นอน
หมายความว่านะครับพี่โอศิริมงคลไปชนะมวยนักมวยที่
ของดอนคิงเลยครับ
สหรัฐอเมริกาโดยโปรโมเตอร์จอห์นคิงเป็นคนจัดตบมือสิครับจะรออะไร โอ้โหสุดยอดจริงๆถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ไปทำการชกแล้วชนะ
ครับ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหลังจากชนะ ไมเคิลคลาร์กแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็มีโอกาสได้ชิงแชมป์ครับ ชิงกับนักมวยญี่ปุ่น ไปชิงที่อเมริกาครับ เกิดมีปัญหาครับ ตรวจเลือดไม่พอ เป็นไวรัสตับอักเสบ
อ๋อ
เลยอด
โอ้โห
ก็เลยให้ มวยเม็กซิโกไปชิงแทนครับแล้วมวยเม็กซิโกก็ชนะญี่ปุ่น พอชนะญี่ปุ่นเสร็จก็ไปเจอกับปาเกียวตามหลักมันต้องเป็นเรา
อ่า
วาสนาไม่ถึงอีกแล้ว
ไม่ได้ นี่ปาเกียวรอบสองที่มันจะเจอกันไม่เจอกันอีกแล้วโอ้โห
ไม่เจออีกแล้วครับ จนอ่าเราก็มารักษาแล้วจนไวรัสตับอักเสบบีหายคราวนี้เราก็ได้ต่อยมาเรื่อยๆนะครับ จน อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ของ ดับเบิลยู ตอนนี้ พอเราจะไปชิงที่อเมริกาอีกนะครับ ผลสุดท้ายแชมป์ก็สละอดชิงอีกครับผม วาสนาครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีปัญหาเราอยู่ได้แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเราเลยต้องกลับมาหาเงินต่อ
อืม ก็เลยไปทำการชกที่ประเทศ
แทนซาเนียครับ
ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังขึ้นหน้าหนึ่งเมื่อไม่นานนี้
โดนโกงด้วยครับโดนโกงครับผมโดนโกงครับ แต่ผมโชคดีมากเลยเขาคือเขาพร้อมใจเกินโชคดีที่มีคนไทยที่อ่า เป็นคนไทยครับอยู่ที่ไอชาอยู่ได้แฟนที่นู่นเขาดูแลเราอย่างดีมาก เขาพร้อมที่จะไม่ให้เรากลับนะครับให้ที่ให้ทางเราเพื่อจะเปิดยิมที่นู่นเลย
โอ้โห เกือบจะไปเป็นเปิดค่ายมวยที่นู่นอีกต่างหากโอ้โห
แต่ด้วยความที่แบบเขาให้กลับเรากลับมาเคลียร์ก่อนกลับมาเคลียร์กับทางบ้านก่อนแล้วเรา ผลสุดท้ายก็ติดโควิดไม่ได้ไปไหนกันเลยทีนี้
เอาละครับก็น่าจะสนุกสนานพอควรแล้วนะครับสำหรับการมาสัมภาษณ์ชีวิตของนักมวยที่ตั้งแต่ต้น จนจบในวันนี้นักสู้ก็คือนักสู้จริงๆนะครับถึงจะเริ่มต้นการชกมวยครั้งแรกโดยที่ความไม่ชอบโดยคุณพ่อนั้นผลักตูดผลักก้นขึ้นไปชกบนเวทีถึงตอนนี้แล้วนะครับความที่อยู่กันกับสนามมวยค่ายมวยกลิ่นสาบนวมกลิ่นสาบเวทีแล้วก็กลิ่นสาบในความเป็นนักมวยตอนนี้ทำให้เขาเลิกไม่ได้
Okay.
เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์เป็นอย่างมากที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำขอบคุณพี่โอขวัญใจชาวไทยแล้วก็ขวัญใจส่วนตัวของ Kroonu Muaythai ด้วยนะครับที่อนุญาตให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ติดตาม Kroonu ในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Kroonu Muaythai ในช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมศิริมงคลนะครับวันนี้เราก็เริ่มจากหมัดแย็บก่อนเลยครับ การยืนการยืนการยืนสำคัญมากการยืนครับ ต้องหลักแน่นนะครับหมัดแย็บนะครับเรากะระยะไว้เลยนะครับ ระยะหมัดของเราไว้ เวลาเราจะต่อยหมัดหน้าเนี่ยขาหลังเราต้องแน่นนะครับดูนะครับแย็บ ก้าวเข้าไปนะครับ ปึ้งให้สุดครับแล้วเราก็เพิ่มประมาณ ครับเป็นการกระแทกแย็บนะครับ อยู่ก็กระแทกแย็บ แล้วก็หมัดหลังนะครับ ดูครับเวลาออกเราใช้บิด ขาเนี่ยเราบิดไกลกันไว้โอ้ก็ หมัดหนึ่งสอง ให้มัน balance กันนะครับ ครับหมัดหลังครับ วัดระยะหมัด ให้มัน ออกไปให้ตรง ดูปลายคางเขานะครับโป้ง ให้ตรงของเรา แล้วใช้ส่วนนี้บิด สะโพกดัน ให้มีแรงหนักๆแล้วก็อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปอย่างนี้ อัดเข้าไป เข้าไป ครับอันนี้หนึ่งสองครับ ครับให้มันตรงครับ มันจะวัดระยะหมัดของเราเอง ที่สำคัญเอาตรงสันหมัดก่อนเข้าไป
นี่ก็เป็นวิดีโอนะครับที่เป็นพิเศษเลยสำหรับ อี พี นี้มีการสาธิตการสอนชกมวยถูกต้องและถูกวิธีโดยอดีตแชมป์โลก
ครับผม
ศิริมงคลสิงหวังชาสำหรับวันนี้ Kroonu Muaythai แล้วก็พี่โอต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ให้กับ Kroonu Muaythai ในช่อง YouTube ด้วยที่สำคัญวันนี้นะครับใครสนใจอยากจะมาเรียนมวยไทยและมวยสากลที่ค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์สามารถติดต่อมาได้เลย
ดูคลิปนี้แล้วไปทำที่บ้านเองก็ได้นะครับ
นี่
แต่ต้องหมั่นฝึกทำบ่อยๆนะครับ มันถึงจะชำนาญครับผม
ครับดูแล้วอย่าลืมเอาไปทำทำแล้วก็ทำบ่อยๆ
ครับผม
มันจะได้ชำนาญ
ครับผม
แล้วก็จะมีโอกาสเป็นแชมป์อย่างพี่โอศิริมงคลสิงห์วังชาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ